สวัสดีครับนักเรียน คลิปต่อไปนี้เป็นคลิป เกี่ยวกับเรื่องการจัดทำงบการเงินรวม ระหว่างสาขาและสำนักงานใหญ่ วิธีการนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ทำรายการ ในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ทำรายการนะฮะในสมุดรายวันทั่วไป นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการปิดบัญชี นะเพื่อหาว่ากำไรขาดทุนของสำนักงานใหญ่เท่าไหร่สาขาเท่าไหร่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็จะต้องมาจัดทำงบทดลองนะครับ เป็นงบทดลองของสำนักงานใหญ่และสาขานะตัวนี้เป็นงบทดลองของสำนักงานใหญ่และสาขานะครับ เมื่องบทดลองทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ว่าสำนักงานใหญ่เท่าไหร่สาขาเท่าไหร่นะครับ เราก็จะนำงบทดลองของสำนักงานใหญ่และสาขาเหล่านี้แหละนะครับ มาจัดทำงบการเงินต่อ เป็นงบการเงินของใครของมันต่อนะครับ ก็เป็นงบการเงินของสาขาก่อนนะครับ เป็นงบการเงินของสาขา นะก็มีงบกำไรขาดทุน นะงบแสดงฐานะการเงินของสาขา หลังจากนั้นก็ ไปทำงบกำไรขาดทุนของสำนักงานใหญ่ นะครับ แล้วก็งบกำไร งบแสดงฐานะการเงินของสำนักงานใหญ่นะครับพอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มมาจัดทำงบทดลองที่ ของสำนักงานใหญ่และสาขานะครับนะเป็นงบทดลองนะในรูปแบบนี้นะรูปแบบหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเราจะต้องเอางบทดลองตัวนี้นะไปทำเป็นงบการเงินรวมอีกทีหนึ่งนะครับ หรือ นะอาจจะมารูปแบบนี้ก็ได้นะงบทดลองของสำนักงานใหญ่และสาขา นะหรือจะมารูปแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นงบ ทดลองของสำนักงานใหญ่และสาขานะ หรือจะเป็นแบบนี้เป็นเดี่ยวๆของใครของมันนะครับนะอย่างนี้นี่เป็นของสำนักงานใหญ่นะอันนี้เป็นของสาขา แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ลักษณะของมันก็จะคล้ายๆกันก็คือ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนักเรียนก็คือ เป็นงบทดลองของสำนักงานใหญ่ และเป็นงบทดลองของสาขานะเขาก็จะให้มาลักษณะนี้นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปจะทำงบการเงินรวมก่อนจะทำงบการเงินรวมเนี่ยนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนก็คือจะต้อง รู้ก่อนนะครับว่าการจัดทำงบการเงินรวมเพื่อให้เราสะดวกและง่ายนะครับ ก็จะทำกระดาษทำการขึ้นมาก่อนนะครับเนี่ย เราจะทำกระดาษทำการรวมมาก่อนนะครับ วิธีการทำนะครับก็ไม่มีอะไรนะคะ เพียงแค่นักเรียนไปเอางบ ทดลองของสำนักงานใหญ่ และงบทดลองของสาขานะงบทดลองของสำนักงานใหญ่และงบทดลองของสาขานะครับ ลองมาเทียบกันดูนะว่าสำนักงานใหญ่มีเท่าไหร่สาขามีเท่าไหร่ แต่กระดาษทำการรวมของบัญชีสำนักงานใหญ่และสาขาในลักษณะของการบัญชีชั้นสูง2เนี่ยจะไม่เหมือนกับ กระดาษทำการโดยทั่วไปนะครับเพราะว่าถ้าเป็นกระดาษทำการโดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขึ้น เรียงตามหมวดบัญชีนะจะเรียงตามหมวดบัญชีคือหมวด1 2 3 4 5แล้วก็ไล่ไปนะครับเป็นงบทดลองงบ กำไรขาดทุนงบแสดงฐานะการเงินอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ในงบการเงินรวมเนี่ยนะครับ ของสำนักงานใหญ่และสาขาจะแตกต่างกันกับทั่วไปก็คือ กระดาษทำการตัวนี้เราจะขึ้นด้วยงบก่อนนะเราจะขึ้นด้วยงบก่อนนะครับเราจะไม่ขึ้นตามหมวดบัญชีนะเราจะขึ้นด้วยงบก่อนงบแรกที่เราจะขึ้นคืองบกำไรขาดทุน นะงบกำไรขาดทุนนะเราจะขึ้นก่อนเลยนะฮะงบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุนจะประกอบด้วยอะไรบ้างนักเรียนก็คงทราบดีอยู่แล้วนะก็ประกอบไปด้วยยอดขายนะเห็นไหมยอดขาย นี่ยอดขายเนี่ยเราก็ต้องเอาของ สำนักงานใหญ่มาของสาขามานะครับว่าสำนักงานใหญ่มียอดขายเท่าไหร่สาขามีเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ สำนักงานใหญ่มียอดขายนะครับเห็นไหมฮะมียอดขายอยู่นะครับทั้งหมด 335,000 นะครับขณะที่สาขา มียอดขายอยู่ที่ 166,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอามาจัดทำกระดาษทำการรวมนะครับโดยเอายอดขายเนี่ยฮะของสำนักงานใหญ่ก่อนนะของสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วของสาขานะครับเอาสองอันนี้รวมกันนะครับนะ โดย งบ โทษโดยยอดขายรวมนะของบริษัทนะของบริษัทนะครับที่ชื่อ กลการเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับ 501,000 บาทนะครับนักเรียนครับตรงนี้เนี่ยทำไมเราไม่ใช้คำว่าสำนักงานใหญ่สาขาเพราะว่าขณะนี้เราเอา รายได้ของสำนักงานใหญ่และของสาขามารวมกันนะครับพอรวมกันเสร็จปั๊บเนี่ยครับ 501,000 บาทเนี่ยมันจะกลายเป็นของบริษัทไปเลยนะเป็นของบริษัทมันจะไม่เป็นของสำนักงานใหญ่และสาขาอีกต่อไปนะครับ ต่อมาครับหลังจากที่ เราเอาขายตั้งแล้วนะต่อมาก็จะเป็น รายการที่เกี่ยวกับต้นทุนขายนะครับตัวแรกเลยก็คือสินค้านะต้นปีตัวนี้เป็นสินค้าต้นปีนะเราจะเห็นว่าตัวของสำนักงานใหญ่เนี่ยมีสินค้าต้นปีแต่สาขาไม่มีเห็นไหมสาขาไม่มีเพราะสาขาเพิ่งเปิดใหม่ นะเราก็ ไล่มาเลยครับเอายกมาเลยครับ นะสินค้าต้นปีของสำนักงานใหญ่มี 81,500 บาทนักเรียนก็เอามารวมไว้ในงบการเงินรวมเลยนะครับ เราจะใช้วิธีการรวมทีละบรรทัดบรรทัดนะครับนักเรียนนะเราจะใช้วิธีการรวมทีละบรรทัดนะครับ ถัดมาครับ จากสินค้าต้นปีนะครับเราก็จะมีซื้อใช่ไหมนะสินค้าต้นปีบวกซื้อเพราะนั้นเราก็ตามด้วยซื้อเนี่ยนะจากโจทย์นี้สำนักงานใหญ่มีนะเห็นไหม จากโจทย์นี้สำนักงานใหญ่มีซื้อเห็นไหมสำนักงานใหญ่มีซื้อแต่ตัวสาขาไม่มีซื้อนะตัวสาขาไม่มีซื้อนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ ยกมาเลยครับ ยกมาเลยครับยอดซื้อของบริษัทกลการนะฮะก็คือ 313,000 บาทเนี่ยนะครับ ต่อมาครับ สินค้ารับจากสำนักงานใหญ่สินค้ารับจากสำนักงานใหญ่นะครับตรงนี้นะสาขา จะเป็นผู้รับมาจากสำนักงานใหญ่ซึ่งเป็นราคาทุนที่เขาแจ้งมาก็คือ 124,000 บาท นะซึ่งมันก็จะมาคู่กันกับบัญชีที่ชื่อสินค้าส่งให้สาขาเนี่ยฮะสินค้าส่งให้สาขา ของสำนักงานใหญ่ก็ส่งไป 124,000 บาทเห็นไหมครับสองตัวนี้นะ สำนักใหญ่ส่งไปให้สาขาก็เครดิตออก นะที่ต้องเครดิตออกเพราะว่าตัวนี้นะมันไปทำให้ยอดสินค้ามีไว้ขายลดลงนะครับนะแต่ สินค้ารับจากสำนักงานใหญ่ตัวนี้จะอยู่ด้านเดบิตนะฮะนักเรียนตัวนี้จะอยู่ด้านเดบิตเพราะว่าตัวนี้เป็นสินค้าที่มีไว้ขายตัวแรกของสาขานั่นเองนะครับ แต่ทั้งสองตัวเนี่ยนักเรียนครับทั้งสองตัวเนี่ย เวลาเราจะทำงบการเงินรวมตัวนี้นะเราจะทำงบการเงินรวมตัวนี้ เราไม่สามารถจะเอามาใส่ได้นะนักเรียนจำให้ดีนะเราไม่สามารถจะเอาสินค้ารับจากสำนักงานใหญ่และสินค้าส่งให้สาขาเนี่ยใส่ไปได้นะครับเหตุผลเพราะว่าไม่ว่าจะได้รับจากสำนักงานใหญ่หรือส่งให้สาขาทั้งสองตัวนี้มันก็คือสินค้าในบริษัทเดียวกัน มันก็คือสินค้าในบริษัทเดียวกันเพราะฉะนั้นวิธีการของเราก็คือให้ทำการทำไมออกครับให้ทำการตัดออก ให้ทำการตัดออกนะครับให้ทำการตัดออกซะเหตุผลที่เราต้องตัดออกเพราะว่าสินค้าทั้งสองตัวนี้มันคือสินค้าของบริษัทเดียวกัน นะครับสินค้ารับจากสำนักงานใหญ่เดบิตอยู่นะเดบิตอยู่เห็นไหมฮะนักเรียนก็เครดิตออกซะนะครับ ส่วนสินค้าส่งให้สาขาเครดิต อยู่เห็นไหมเราก็เดบิตออกซะนะครับ เราตัดออกเพื่อไม่ให้ไปมียอดอยู่ในบัญชีงบการเงินรวมตัวนี้นะฮะไม่ให้อยู่ในงบการเงินรวมเพราะทั้งสองอันเนี่ยมันคือของบริษัทเดียวกันนะครับเราจะไม่นำมาใส่ในงบการเงินรวมนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ มีสินค้าปลายปีไหมนะมีสินค้าปลายปีไหมแน่นอนอยู่แล้วนะครับทั้งสำนักงานใหญ่และสาขา เขาจะแจ้งสินค้าปลายปีมาให้เนี้ยสำนักงานใหญ่เขาแจ้งมาให้ 68,000 ของสาขาเนี่ยครับแจ้งมาให้ 7,400 เห็นไหมฮะ เขาจะแจ้งมาให้เพราะฉะนั้นเราจะเอาสินค้า คงเหลือปลายปีเนี่ยหรือคงเหลือสิ้นงวดเนี่ยนะครับมาใส่ นะของสำนักงานใหญ่ตามที่แจ้งมานะ 68,000 สาขาตามที่แจ้งมาคือ 7,400 นะแล้วนักเรียนก็เอา เนี่ยสินค้าปลายปีเนี่ยครับของสำนักงานใหญ่และสาขาเนี่ยรวมกันนะครับมาเข้างบการเงินรวมนะ 75,400 บาทนะตรงนี้นะ 75,400 บาทนั่นหมายความว่าบริษัทกลการเนี่ยจะมีสินค้าคงเหลือปลายปีอยู่ นะครับ 75,000 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับสำนักงานใหญ่มีนะครับเท่าไหร่ใส่เข้าไปสาขามีเท่าไหร่ใส่เข้าไป สำนักงานใหญ่นอกจากค่าใช้จ่ายทั่วไปแล้วยังมีค่าเสื่อมราคาด้วยนักเรียนก็ใส่เข้าไปแต่สาขาไม่มีค่าเสื่อมราคาก็ไม่ต้องใส่นะครับ นักเรียนก็เอาบรรทัดเดียวกันนะเห็นไหมบรรทัดเดียวกันรวมกันนะครับค่าใช้จ่ายรวมของบริษัทกลการ นะครับ 45,000 ค่าเสื่อมราคาของบริษัทกลการนะครับก็คือ 2,500 นะครับนี่คือทั้งหมดนะครับที่นักเรียนจะต้องจัดทำนะเป็นในกระดาษทำการเราเรียกตัวนี้ว่ากระดาษทำการรวมเพราะหลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนก็รวมเลยครับ สำนักงานใหญ่มีรายได้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะฮะนักเรียนก็รวมช่องเดบิตช่องเครดิต สาขาก็รวมช่องเดบิตช่องเครดิต นะครับแล้วลบกันนะนักเรียนจับคู่นี้นะของสำนักงานใหญ่นะครับตัวนี้ลบกันนะครับ ลบกัน ถ้าได้กำไรก็แปลว่าเครดิตมากกว่าเดบิตนะเครดิตมากกว่าอย่างสำนักงานใหญ่เนี่ยมีเครดิต 500,000 กว่าแต่ขณะที่เดบิตค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 400,000 กว่า หากลบกันแล้วเนี่ยสำนักงานใหญ่ก็มีกำไรอยู่นะฮะ 95,500 บาทตัวนี้เห็นไหมฮะสำนักงานใหญ่ แต่สาขาก็รวมของสาขาเองนะสาขาก็รวมสาขาเองเดบิตมีเท่าไหร่ เครดิตมีเท่าไหร่นะเสร็จแล้วก็เอาทำไมกันครับเอาของสาขาเนี่ยนะครับลบกันนะเดบิตมี 130,000นะแต่เครดิตมี 170,000เพราะฉะนั้นเครดิตมากกว่าเดบิตก็กำไร นะกำไรก็ไปใส่ด้านที่น้อยกว่านะครับก็คือด้านเดบิตนะ38,000แสดงว่าสำนักงานใหญ่มีกำไรอยู่ 95,500 บาทสาขามี 38,000นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทกลการมีกำไรรวมกันทั้งสิ้นนะกำไรรวมกันทั้งสิ้น 133,500 บาท แต่ตัวนี้เนี่ยครูไม่อยากให้ทำแบบนี้นะครูไม่อยากให้ทำแบบนี้นะครับครูอยากให้เธอทำเหมือนปกติก็คือเดบิตรวมกันมาได้เท่าไหร่เครดิตรวมได้เท่าไหร่แล้วหักกลบลบกันคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนทำเหมือนกับสำนักงานใหญ่และสาขาเลยนะครับทำงบการเงินรวมนะครับโดยเอาเดบิตรวมกันได้เท่าไหร่เครดิตรวมกันได้เท่าไหร่แล้วหักกลบลบกันนะได้กำไรออกมาเท่านี้เพื่อเช็คว่ากำไรที่รวมกันแล้วเนี่ยได้ออกมาเท่ากับ2ตัวนี้บวกกันไหมนะ2ตัวนี้บวก นักเรียนอย่าเอาอันนี้บวกกันแล้วออกมานี่เลยนะครับอันนี้มันจะทำให้เรา ไม่แน่ใจว่างบการเงินรวมเนี่ยนะของบริษัทกลการเนี่ยจะเท่ากับสำนักงานใหญ่บวกกับสาขาหรือไม่ นักเรียนควรจะเอาเดบิตบวกกันได้เท่าไหร่เครดิตบวกกันได้เท่าไหร่แล้วลบกัน แล้วหาผลต่างออกมานะครับนักเรียนถึงจะ ทำได้ถูกต้องนะครับพอหลังจากนั้นนักเรียนก็รวมเพื่อให้สองด้านมันเท่ากันอีกครั้งหนึ่งนะสำนักงานใหญ่มีเดบิตอยู่ 527,000 บาทเครดิตก็ต้อง 527,000 บาทนะโดยรวมกันลงมาอย่างนี้นะครับ นะส่วนสาขานะครับมียอดรวม 173,000 บาท 73,400 บาทนะครับนะ ก็สองด้านเท่ากันนะครับก็คือตัวนี้รวมกันลงมานะชักลงมา โอเคไหมครับนี่คือลักษณะนะครับของสำนักงานใหญ่ และสาขาในงบกำไรขาดทุนนะครับ พอหลังจากเราทำงบกำไรขาดทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็ต้องมาทำงบกำไรสะสม งบกำไรสะสมนะครับงบกำไรสะสมเนี่ยนะเกิดจากกำไรที่สะสมกันมาในแต่ละปีเพราะฉะนั้นสาขาเนี่ยจะไม่มีนะยอดยกมาแต่สำนักงานใหญ่จะมียอดยกมานะครับ ในตัวของงบกำไรสะสมนะครับจะมียอดยกมาของสำนักงานใหญ่อยู่เห็นไหมฮะ 34,200 บาทนักเรียนก็ไปดูที่งบการเงินรวมเนี่ยนะ ในงบการเงินรวมเนี่ยจะมีงบกำไรสะสมอยู่นี่เห็นไหมฮะงบกำไรสะสมครับตัวนี้นะฮะ ครับนักเรียนก็เอาไปใส่ นะครับนักเรียนก็เอาไปใส่เอากำไรสะสมไปใส่เลยนะครับนะ นี่ครับนักเรียนก็เอาไปใส่ นะเป็นทุนของสำนักงานใหญ่นะเป็นทุนของสำนักงานใหญ่ก็อยู่ด้านเครดิตนะครับอยู่ด้านเครดิต หลังจากนั้นสำนักงานใหญ่มีกำไรนะมีกำไรตัวนี้นะมีกำไรตัวนี้มาอีก 95,000 นะนักเรียนก็เอากำไรของสำนักงานใหญ่มาใส่เพิ่มเข้าไปทำให้ทุนของสำนักงานใหญ่นะหรือกำไรสะสมของสำนักงานใหญ่เพิ่มไปอีก 95,500 บาท แต่ของสาขาเห็นไหมของสาขาก็มีกำไรเหมือนกัน 38,000 นะครับ นักเรียนก็ลากหรือดึงเอากำไรของสาขาเนี่ยมาใส่ด้วยเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะมาทำกำไรสะสมรวมนะกำไรสะสมรวมของบริษัทกลการ นะตรงนี้นะเราจะทำกำไรสะสมรวมนะครับ ของกลการนะครับพอหลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็เอาอะไรครับเอายอดยกมาของกำไรสะสมกับกำไร ขาดทุนรวมนะกำไรขาดทุนเนี่ยนะครับที่รวมกันมาเนี่ยนะครับ เอามารวมกัน นะครับรวมกันเสร็จเรียบร้อยได้เท่าไหร่ทำเป็นยอดยกไป นะตรงนี้นะเขาเรียกว่ายอดยกไปนะครับนะเกิดจาก2ตัวนี้นะครับนะรวมกัน นะครับแล้วก็ทำเป็นยอดยกไปแล้วก็ดึงมาเป็น2ด้านเท่ากันเป็นการปิดยอดงบกำไรสะสม นะครับพอหลังจากนั้นนักเรียนก็มาทำ งบดุลนะหรืองบแสดงฐานะการเงิน ซึ่งงบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินก็จะประกอบด้วยสินทรัพย์หนี้สินและก็ส่วนของเจ้าของนะครับนักเรียนก็ไปไล่มาเลยนะครับนะตรงนี้สำนักงานใหญ่มีสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของอะไรบ้างนะครับนี่ของสำนักงานใหญ่นะครับช่องนี้ นักเรียนก็ไปดูที่งบทดลองของสำนักงานใหญ่ตัวนี้นะว่ามีเงินสดเท่าไหร่นะครับมีลูกหนี้มีสินค้าคงเหลือ นะครับมีเครื่องใช้สำนักงานนะคะมีค่าเสื่อมราคาสะสมมีเจ้าหนี้มีทุน นะครับนี่คือของสำนักงานใหญ่ นะนักเรียนก็เอามาใส่ ไล่ใส่เลยนะครับนะ มีเงินสดมีลูกหนี้นะครับมีสินค้านะแต่สินค้าตรงนี้ต้องเป็นสินค้าปลายปีนะครับนักเรียนนะครับไม่ใช่สินค้าต้นปีนะครับสินค้าที่นักเรียนเห็นอยู่ในนี้เนี่ยตรงนี้นะมันเป็นสินค้าปลายปีนะของสำนักงานใหญ่ซึ่งโจทย์จะให้มานะซึ่งอยู่ข้างล่างนี้เห็นไหมฮะอยู่ข้างล่างนี้ส่วนตัวที่อยู่ข้างบนนี้นะอีกครั้งหนึ่งนะตัวที่อยู่ข้างบนนี้นะครับมันเป็นตัวนี้มันเป็นสินค้าต้นปีนะครับ อันนี้เป็นสินค้า ต้นปี ซึ่งเราใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้เราจะหลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็ ไปทำของสาขาบ้างนะสาขามีเงินสดมาเท่าไหร่มีลูกหนี้ นะมีสินค้าปลายปีมาเท่าไหร่สินค้าปลายปีสาขาก็เช่นเดียวกันนี้โจทย์ให้มานะครับนะโจทย์ให้มาตัวนี้ครับ 7,400 บาทครับ เดี๋ยวก็มาใส่ให้หมดนะครับ ค่าเสื่อมราคาทีนี้ตรงนี้นักเรียนดูตรงนี้นะครับตรงนี้สำนักงานใหญ่มีคำว่าสาขา สาขาเนี่ยเป็นเงินลงทุนนะหรือเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งของสำนักงานใหญ่นะเป็นเงินลงทุนหรือเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งของสำนักงานใหญ่ นะครับขณะเดียวกันครับบัญชีนี้ บัญชีสาขากับบัญชีสำนักงานใหญ่ยอดนี้เห็นไหมฮะที่อยู่ในสาขา นักเรียนครับทั้งสองบัญชีนี้ค่ะมันเชื่อมโยงกันสำนักงานใหญ่ไปลงทุนที่สาขาหรือบัญชีสำนักงานใหญ่ที่อยู่ในสาขาเป็นการลงทุนของสำนักงานใหญ่ทั้งสองตัวนี้ นะครับจะเป็นบัญชีสาขาก็ดีหรือบัญชีสำนักงานใหญ่ก็ดีก็คือเงินยอดเดียวกันหรือเงินตัวเดียวกันที่อยู่ในบริษัทกลการ ตัวนี้นะทั้งสาขาและสำนักงานใหญ่บัญชีที่ชื่อสาขาและสำนักงานใหญ่2ตัวนี้นะครับ ทั้ง2ตัวนี้นะก็คือ ยอดเงินยอดเดียวกันที่อยู่ใน งบการเงินของบริษัทที่ชื่อกลการเพราะฉะนั้นนักเรียน ไม่สามารถนำมาลงในงบการเงินรวมได้นะนักเรียนเห็นไหมในงบการเงินรวมจะไม่มี นะครับเหตุผลเพราะว่าทั้งสองตัวนี้ ถือว่าเป็นเงินของบริษัทเดียวกัน เป็นเงินของบริษัทกลการเพราะฉะนั้นให้นักเรียนตัดออก ให้นักเรียนตัดออกนะครับ บัญชีสาขาเป็นสินทรัพย์อยู่เดบิตให้เครดิตออกซะเห็นไหมฮะ บัญชีสำนักงานใหญ่อยู่หมวด3เป็นเครดิตก็เดบิตออกซะเพราะฉะนั้นนักเรียนตัดออกทันทีเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับนักเรียนมาตัดออกตัวนี้นักเรียนตัดออกซะนะครับ ในงบทดลองโทษในงบการเงินรวมเนี่ยจะไม่มีนะจะไม่มีบัญชีที่ชื่อสำนักงานใหญ่และบัญชีที่ชื่อสาขา โอเคไหมครับนะ พอหลังจากนั้นหนี้สินมีอะไรบ้างมีเจ้าหนี้นะสำนักงานใหญ่มีสาขาไม่มีนักเรียนก็เอามาลงนะครับ งบการเงินรวมของบริษัทกลการมีหนี้อยู่นะ 21,800 บาทนะครับ ทุนเรือนหุ้นหรือทุนหุ้นสามัญนะสำนักงานใหญ่มีนะครับนะแต่สาขาไม่มีนะครับนะก็เอามารวม ครับกำไรยกมาตรงนี้เนี่ยเอากำไรสะสมตัวนี้มาใส่เลยนะฮะ กำไรสะสมตัวนี้นะเอามาใส่เลย กำไรสะสม นะของบริษัทหมายถึงของบริษัทกลการเนี่ยมียอดรวมทั้งสิ้นอยู่ที่นะครับนี่ฮะ 167,700 บาทนักเรียนเอาตัวนี้มาใส่เลยนะครับนะนักเรียนเอาตัวนี้มาใส่เลย โอเคไหมครับนะพอหลังจากนั้นนักเรียนก็รวมกันนะทุกช่องนะฮะรวมกันทุกช่องแต่ละคู่เนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับจะต้องเท่ากัน นะครับนี่คือการจัดทำกระดาษทำการรวมนะครับของบริษัทที่ชื่อกลการนะฮะของบริษัทที่ชื่อกลการตัวนี้นะ ครับเราจะทำงบ เราจะทำกระดาษทำการรวมเพื่อสะดวกต่อการจัดทำงบการเงินรวมอีกทีหนึ่งนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าหลังจากเราทำงบกำไรขาดทุนตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกระดาษทำการตอบโจทย์มาได้แล้วว่า งบการเงินรวมนะงบการเงินรวมนะของ บริษัทที่ชื่อกลการเนี่ยมีกำไรทั้งสิ้นเท่าไหร่นะมีกำไรทั้งสิ้นเท่าไหร่เราก็จะยกทั้งหมดนี้นะทั้งหมดนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ นะครับในงบการเงินรวมที่เป็นงบกำไรขาดทุนนะของบริษัทกลการเนี่ยนะครับของบริษัทกลการ เอากระดาษทำการเนี่ยนะไปทำงบกำไรขาดทุน นะไปทำงบกำไรขาดทุนนะครับงบกำไรขาดทุนรวมนะนักเรียนไปทำงบกำไรขาดทุนรวมนะครับนะ ก็ทำเหมือนงบกำไรขาดทุนทั่วไปนี่แหละครับนักเรียนนะทำเหมือนงบกำไรขาดทุนโดยทั่วไป นะโดยที่นักเรียนเอาเนี่ยฮะเอาตัวนี้นะครับไปทำนะครับโดย ลอกตัวนี้ไปแต่เราจะทำเป็นงบนะเราจะไปทำในรูปแบบของงบการเงินนะครับ นะหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำงบกำไรสะสมตัวนี้นะงบกำไรสะสมนะครับตัวนี้ นะเราก็ลอกตัวนี้นะฮะไปทำนะงบกำไรสะสมนะเดี๋ยวจะให้ดู นะในภายหลังนะครับว่าเขาทำอย่างไร นะครับส่วนงบดุลหรืองบแสดงฐานะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับงบตัวนี้นะครับ คืองบแสดงฐานะการเงินนักเรียนก็ ลอกตัวนี้ไปเลยครับนะลอกตัวนี้เอาไปจะทำเป็นงบ นะแสดงฐานะการเงินรวมอีกทีหนึ่งนะครับพอเข้าใจไหมครับ